สวัสดีทุกคนเลยนะครับ
ปลาเค็งนำของคนบ่บ่งหัว
เอาปลา
โอ้ปลาเข็งนี่ตัวใหญ่
ปลา
มันมาเองบ่
นี่ตัวนี้ไงบ่ได้เลี้ยง
โอ้เลี้ยง
นี่
ปลาเค็งสองร้อยตัว
นี่ตัวนี้ท้องไงเลยนี่
ปลาเค็งนั่นไงได้เลี้ยงไงปลาดุกใหญ่แต่แต่สามเดือน
อ่า
ปล่อยปล่อย
สี่เดือนสุดท้ายนะสามเดือน
อืม ไปเค้งนี่ เขาเรียกจักเดือนนึงโอ้ตั้งแต่นั้น
หลายเดือนเรา
สามเดือน
ขึ้นขาย
ตัวใหญ่เลยนี่ เอา สายมันปิ้งกิน
ตัวน้อยจะเป็นเป็นแข็งหน้าเขาธรรมดา
เออมันห่อนมันระบออกไปเนาะ ตัวปลาดุกเขาคือบ่เห็นนะแม่ ไปเบิดแล้วบ่ใครว่า
ยังว่า
มันอยู่ป่ามันอยู่
รักมาปล่อยขึ้นกันมาเนี่ยเนาะ
ผมลงป่าพักบุ้ง
แม่นแม่น
มันห่อน <coughs> มันห่อน
มันห่อนมันอะลี่ ปกติเนี่ยปลาดุกนี่วางหัวหารไปนี่ปั๊บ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 ไปเลย
มันห่อน
นี่ของหอมบ่มากินจักตัวปลาดุก
อืม
อืมยำแรง ยำเจ้าเอาหัวหารมาวันให้กับกับกินอยู่ได้ไหมโมกินกินอยู่ค่ะหารู้สึกว่าคือจากหน่อยลงค่ะนะ
อืม
คือมันอิ่มบ่
ได้พ่อไปหาหงมาให้บ่ นี่ พริกกระเทียมก็มี
โอ้ยเอาแหทีหรือว่าเมื่อวานน่ะ
เอาบอกว่าจักว่าเฮ็ดอะไรเนาะเอาเอาไปหมดแล้ว
บ่ได้สม
เอาปูแม่ต้องนางกระปู
เอาซ้ำมันมาใส่ ซ้ำมันน่ะเขียวๆนั่นนะ
ปูเอามาจะตำ
เออ
นั่นเอาซ้ำมาสีเขียวผู้
ลงไปละปูไปแล้ว กระบุ้งจับกระปูไปนะตรงนั้น
ซ้ำเขียวนั่นน่ะซ้ำมันนั่นน่ะซ้ำแต่เนื้อนี่นะ
เออในซ้ำเขียวตัวแตกเนี่ยมาใส่
นี่นะนี่นะ
ได้จักตัวปลาสี่
เห็นหัว
โอเค มีตัวใหญ่นี่ สี่ตัว
ว่าจะไปท้องไงแท้
เอาหัวอาหารน่ะมันกิน
หัววันหัวอาหารบ่
อาหารไป
เออ
นี่ตัวนี้ให้ไง
ปลาดุกบ่เฮ็ดจักตัว
อืมอะไรอะไรปลาดุก
ตัวนี้ไปเบิดแล้วบ่
กระบุ้มเอาอันคู่เก็บเอาหอยเด้อแต่เอาบานลงหลุมก็ได้บานมันสักกัน
เอาเอา โอ้
ฉันว่าน่าจะหอยแต่อยากเอาต้มใส่อัน
บรรยากาศคักก็ได้นะแม่
กระดูก
<coughs> เห็น
ไปเลยเด้อ
เป็นเฮียน ต้องเอาเต็นท์ออกแล้วก็เฮ็ดปลูกต้นมะพร้าวใส่นี่มันนี่ เมื่อนี่งามเลยเนี่ย
ปลูกข้าวต้องถมที่ยับไม่เหยียบไม่ถูกปลูกไก่เฮือน
ว่าปลูกนี่ปลูกนี่ริมน้ำนี่ให้มันเป็นแบบแบบสระน้ำอะนะ อันนี้ก็เป็นสระว่ายน้ำด้วยนี่
เออแต่ว่าพูดไปแล้ว
ก็ใช่
ถ้าหนาวเอาอะไร
ท่านมาปลูกเขาใช่เจ้าเอามาอยู่นี่ โอ้
เวลางุ้มหัวเอาแล้วปลูกใส่กระหอยกัน นวลมือเดียวเบิดอ่ะมึงมึงแต่พักพายแม่น่ะเต็มให้หน้าเนี่ยยังไม่กี่จังสิเบิดได้มา
อืม
เป็นอาหารหอยให้เขาเลี้ยงหอยนะ
ว่าสิเอาอันนั้น เอาน้ำมาใส่อะนะบัดเทื่อเฮ็ดบุญ บุญบ้านอะนะ
เออ
มันจะงามแต่เฮ็ดน้ำพุขึ้นนะ น้ำพุดันขึ้น
โอ้ เอาเขาเอาจ้างเขามาเห็ดพญานาคใส่ท่านี่
อืม
สับพญานาคนะเห็ดมาผูกพ่นขึ้นละ แต่กาอันพญานาคพ่นน้ำ
เออเออ เออเขาก็ชิมมาล่ำพระเจ้าแล้วทีนี้
น้ำบวงสรวงให้เขาเลย
เจ้า
เออบวงสรวงพญานาคเขาละ
ต้องไปขอก่อนเด้อขอ อัน
โอ้ยัง
อำเภออำเภอหมดเด้อมามีปัญหาอีก ทางพญานาค
ไอ้บริยากบ้านเฮาเขาบริขอยากเขาเห็ดทุกหลังคาเฮือนเฮือนเซลเซลสัตว์ผู้ใหญ่เนาะ
ลุ้นกันเลยโอ้โหนี่นั่นนั่นนั่น
ได้บ่ได้
อืมอืมอืม
มันห้อยมันหาลี่ตามปลาพักปลาหยาอยู่
อ่าล่างมาแล้วโอ้โหปลาดุกนี่ อืม
จริงๆปลามันย่างอยู่บ้านห้อนมันน่ะลบมันน่ะลี่หมุนนี่กนขี้ตโมปลาเค็งกระหลายเด้อ
โอ้
ติ้วกินได้บ่เฮ้ยดิปลาดุกปลาคอพ่อพุ่นน่ะ
โอ้
ปลาคอพ่อปลาคอแม่งกับปล่อยดังไรเด้อปลาคอน่ะ
อืม
บาง บางช่วงที่ปลามันถือถือมันบ่ขายไปเลยเอาปล่อยอยู่เบิดเลย
โอ้
เนี่ยปลาเค็งของตัวบางใหญ่เว้อโหปลาคอพ่อตัวนี้
โอ้ ปลาตัวมันใหญ่เลยโอ้ได้ปลาทุก ปลาดุก ปลาดุกเอาเอาเอาได้ทุกบาทเลยประเทศนี้
มาพ่นอยู่
นี่ลงซ้ำเลยร้อยเนี่ยน่ะ
อืมลงตามเลย
อ่าลงซ้ำนี่
ลงสร้างเลย
อือหือ
ฮะ
กดออกมันละว่า
ลงซ้ำนี่ อ๋อลงนี่มันบ่ได้เต้นไปคนเดียว
นี
ง่าย่เลยนี่
อ๋อปลาปลานิ่นเลยเนี่ยปลานิ่นหน่อยเนาะ ไปเข่งเอาเอา จีกันครับข้าวเหนียวกับตำหงคักได้เนี่ย
ตั้งแล้วบ่ไฟ
จังหวะ
กินหอย
ปลาเด็กดังอ่ะปลาเด็กดังไฟดังไฟถ่ายอยู่เด้
ได้ทาน ทานกันอยู่คนเด้อทานอยู่ไหนแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวเห็นอยู่ไปบอกละโอ้
อืม
โอ้เรามาเอาถือว่า
เต้าบ่ทาน
ทานทานอยู่หน้าเฮือนเด้อ
อยู่ไหนแค่นั้นมี
ไปจับไปออกจับ
อยู่ข้าง
ตะแกรง
นี่รีบไปเรื่อยนะสาว
ข้างข้างสแนนน่ะ
ตะแกรงอ่ะตะแกรงอัน
ไปเรื่อยนี่เอาไม้ออก
ก็โต๊ะนั่นแหละโต๊ะนั่นแหละ
นี่นะ
อืมใบไม้
แกง
เนี่ยรีบไปเรื่อยเนี่ยเบิ้ง
เกลือมีบ่ล่ะ
เกลือมี
เอาไปนี่เออนี่สาวไปเรื่อยนี่
ในครัวหลังบ้าน
สาวไป
บอก บอกพ่อเอาไม้ จานมาให้
สาวไปเอาไปนะแม่
หอยเฮาอยากต้มอันตำหุงกัน
โอ้
ต้มเด้อคันบ่ ปูก็มีอยู่ในเฮือนแต่นะ เพราะว่าสิมีจะปล่อยจะบ่บอกไปขายผิดมาปล่อยยังปล่อยเป็นแพร่พันธุ์อยู่ไหนมันกัดเขา
ฮะปลาไปรถ
สาวไว้นี่สาวไปนี่นะนี่นะยังว่า
อืม
ใบไม้ออก
ตัว นี่นะเอาไปนี่
ตะปูหนาวออกเนี่ยนะ
อืม
ปูคนเนาะ
อืม
อืม
นี่ ฮัดโก้เลย
อืม
อืมเนาะอืม
เอา
อันเนี้ยก็มีอยู่ก็บ่เอามาแต่หึงเลยเดี๋ยวนี้อันนี้ก็ได้
โอ้ว่าหาเทศปูนบ่ถ้าปูนแล้วจะค่อยกินซะดอกว่า
นี่ก็
ก็เลยว่า
เอาขึ้นมาก็ย่างได้ย่างได้ฮะ
บัดนี้ไปเห็นหมากัดเป็ดพ่อใหญ่ไสว่าสิถามเป็ดเราเราบ่ขายก็ว่า
ยังไง
เอาไปล้างไว้
อืม
เอาแหไปล้างโอ้
ย่างเป็ดเจียวขมๆ หัวเท้าบีมันได้การแล้ว
ได้ตัวเดียวปลาดุกปกติปลาดุกนี่ร้ายมากๆเลย
มันแม่นหัวข่อยนี่บ่
มันใช้ไปยามยามฝนตกอะครับ
ประมาณนี้ เพิ่นเอามาเฮียข่อยจะห่วยพูดแล้ว
อืม
ถึงเบิดแล้ว
บรรยากาศบ้านบ่าวเบียร์
นี่กันนึงสิบเอ็ดศอก
บรรยากาศดีขนาดนั้นนะ
อีกอันหนึ่งสิบเอ็ดศอกย้อมมันนะอันนี้ว่ามักปลาดุกนี่นะ
ทานเองบ่
บ่ซื้อเขา อันนี้ซื้อเขาเจ็ดร้อยไรเฮียอันนี้นะคือสิบปีเลยนะ
โอ้เจ็ดร้อยบ่ซื้อหรอวะ
บ่ได้ลงน้ำจักเทื่อ
เอาเข้ามุมบ่บ่อัน ยากบ่ มุมมุมใต้
อืมอืมอืม
ผมบ่เฮียบ่ได้ลงน้ำบ่หลายปีแล้วเขาบ่ได้ลงแหตั้งแต่ข้าวบักเป็ดอยู่น้ำข่อยพุ่น
รอบ รอบที่สาม อ๋อ
เอออะไรสักก้อนอะไรออกมา นี่แหละวิธีว่านแหต้องแบบนี้แหละ ไล่มันตื่น เขาไม่ได้ลงหลายปีแล้วแหเขาไม่ได้ลงน้ำอีกอันนึงที่เด็ดสอบผมบอกนั่นน่ะ หักโค้เหมือนกันแต่ว่าหักย่อม บักนี้บ่ย่อมเนี่ย วานลงไปปลาดุกธรรมชาตินี่มึง
มีเพื่อน
ข้างยางเลยแล้วเนี่ย
เอาแล้วเอาแล้วโอ้ โอ
อ่าวานแหฝีมือ
้
สุดยอดเลยเว้ย ฝีมือการวานแหสุดยอดเลย ดึงออกไปรวดปลาพวกบุ้งนะไปหลายๆติดฟังพุ่น
จุ่มไว้อยู่หันเลย
ว่าเขาไปกวนมันก็แล่นออกเบิดละปลา
ลากเอา บ่ต้องว่าบ่ต้องไล่มันน่ะจับคนละส่วนยาง
ลากห้าวเลยวะ
เอ้ยเอ้ยเอาแรงเขา งุ้มตุบลงลากเขาฟังโอ้ย
อันนี้ว่าไปแล้ว ปลาเค็งน้อย ปลาซิวนะมันราคาติดแล้วฮะบักนั้นนะยิงยิงยิงอยู่ข้างกอพักค่ายเลย
โอ้ พาบ่ ลุก
อืม
อืมปลาดุก
สองคนจับคนละส่วนจับลากมันด้วย
เดี๋ยวจะเอาดินมันลงมาให้มันคู่สูงทำกันรถนั่นนี่แล้วเอา
เออ
ค้างไว้ในนี่รถนี่ เอามาลงมาอีกรอบนึง
เอาลงมาหนึ่งนอนว่าเนาะ
เออลงมันเป็นถนนเลยนั่น
เฮ็ดเป็นทางเฮ็ดเป็นทางหน้าเข้าไป
สูงจากกันซ้ำกำแพงซ้ำกับ
คุณเลย
ดินเฮือนผม
ทำพื้นเรือนเลย
ห้าวเลยไม่ต้อง ไม่ต้องจับ มันจะได้กระบอกออก จะได้กระบรุด มีปลาคอพร้อมเลย
โอ้ ปลาคอ
นอกแห
ไปขึ้นเทิงพุ่นละ
เออ
เออ เออ
สิเรียนเขาเฮียบ่
ที่แรกเขาแหว ว้ามันจับมือโอ้ยมันต้องใส่แหนี่นี่นะฝีมือหากินปลานี่นะ จับปลานอกแหก็ได้กินอยู่ไม่ต้องเอาแหมาวานดอกอันนี้นะ ว้าเจ้าหมอนี่สังทองเลยนี่นะ นี่แหละครับสังทองกำลัง ห้าวแหครับ <laughs> สังทองกำลังห้าวแหนะครับไม่ต้องไม่ต้องใช้แหก็ได้นะครับ เนี่ย
โอ้ยใส่กระปูเฮา
เออ สังทองไม่ต้องใช้แหก็ได้เรียกสัตว์เรียกปลาได้
อืม ได้ร้ายมารอบนี้รุ่นรุ่น
มาแล้วครับ เรารู้ว่าจะได้กี่แต้มครับวันนี้ โอ้ย มีกี่ชิงถึงตัวเดียว
เออเขียงมันออกมา
มันออกเพราะว่าตัวใหญ่เหรอ
เออจากแล้วยากินตัวบักใหญ่หนึ่งบึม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 อยู่
มันออก เออ ก็ ออก
อ๋อ
เออ ไปเข่งหน่อยตัวหนึ่งปลดออก
เออ ได้ปลาคอ
โอเคก่อน อ่ะดูเอา
ปคอมันได้มันได้นอก
เข้าไปแบบ
อืม
แหช่องโอ้ยกูกำลังเที่ยวว่าสังทองมีอามีอาคมอาถรรพ์กับฉัน
อืม ต้องจับมือเปล่าแล้วนี่ นี่ปลา โอเคทุกคนคลิปนี้ก่อนไว้คลิปนี้ก่อนนะครับเราจะถ่ายคลิปให้ดูเรื่อยๆเดี๋ยว เราเพียงตามส้มตำกินด้วยกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ